พี่น้อง มื้อนี้แม่ตุ้ยออกมาลิ้นนำพี่น้อง
ป้าเด้อล่างตัวล่างบวงนะป้ากับลุงที่มาล่าง
เฮ็ดเพิ่นในหน้าล่ะเพิ่นเพิ่นบ่ล้างแล้วปั๊บไหมเพิ่นในหน้าเพิ่นคืออยากล้างแท้ ว่าเรื่องว่าเรื่องงานน้องสลาพี่น้อง
งานนี่หับเมา
อีเจ้ยมาบ่ป้า
โอ้ยตั้งแต่ ดองแม่อีโมก็ยังหับเมาหมด จูงเคยกับไปจูงมาเอามาเลยเขากับมาโฮด โฮดแล้วจูงเขาในเฮือน
เฮ็ดทุกอย่างเลยบ่หั่นน่ะ
เอ้ยเฮ็ดทุกอย่างเลย
เอาบ่ได้ฮู้ได้หั่นน่ะ
อ้าวจะคอยนี่นะ
ทั้งโฮดทั้งจูง
อ้าว
ได้เท่าไหร่ล่ะค่ะซองน่ะ ห้าพันกีบบ่
จักได้ จักได้เท่าได้ลืมแหละ อ้าวถามแม่เจ้าก็ว่า ใครเคยเป็นผู้ฮดผู้จูงจักแล้วใครจีจักเหรอวะ
เออ
ผัดได้เคยกับผัดมาเดี๋ยวโอ้ยข่อยก็ไปจูงมาซะเท่านั้นแล้ว
ป้อนข้าวป้อนไข่กับตัวเองเบิดอีกบ่มาจักหาเฮ็ดเบิด
เรียบร้อย เรียบร้อย บัดงานดองอันอีอันนี้ได้เลยลูกมันเศร้าเครื่องบาวแดงเหมือนกัน พระเจ้าไม่ถ่าเว้ยมันจะ
เออ หืมหมู
อ้าวเขาก็มาดอก
อีกแล้วพี่น้อง เนี่ยโต้คุณใหญ่กะ เอาเพิ่นในหน้าหลาเอาเพิ่นข้างเลี้ยงไปในหน้าหลาเพิ่นตามหาผู้สาวนะ มาเด้อมาเด้อทางไหนเด้อกินข้าวอีกแล้วเด้อ สุดน้อยบ่ได้แก่กินข้าวท้องเถื่อเลยนี่ หามุมกูเด้อพี่น้อง กูก็ ป่นปลาแห้งพี่น้อง
ไปลูกสาวไหนแล้ว
ป่นปลาแห้งมะเขือมะแข้งของกินกับมีครบมาเด้อมาเด้อ
เงินเนี่ย น่ากินไหนเยอะ
อืมอย่าลืมนะลูกมันเปื้อนนะ
ไหนแม่ ไหนแม่ เออ
อืม ชอบไหมพี่น้อง
แต่จำเลย ก็จะน่าจะจะน่าเรียอยู่จะมาเจอหนู
อืม
อืม แบบแบบ
แบบบ่ ไอ้หมักแตกไปมาตู้อีกไปลูกไป
นะ อะไรนู่นเลย
ไปมาตุ้ยไป
นะ นะ
อืม เบิ่งดูป้า หาหมักแตงป้าจะ
มัดกันแน่
หาป้าให้เจ้าแล้วนะมันจะกัดนะ บักเขือ เอา
เอามาสิกินนี่นะ
หาเอาไปให้แม่ใหญ่
ที่จ่อให้ได้อีก
ไปไม่ไงปะ เอาไปถามปะ
เอา
เลือกเยอะเปิ้ลใช่ปะ
เอ๊ะ
สารพัดแนวกินกับ เมื่อยพี่น้องมือลูกบ่นอนจนลอยเข่า แม่ตุ้ยมาจังไม่ผักนะแม่ตุ้ยไม่เลือกมาให้บ่ได้ หืม ไปไปไหนไป
กูก็กำกำมือหันละ อืม
พี่พ่อบอกขึ้นมาแม่ น้ำยานางกับอำเภอไอตูมันว่าอยู่หลุ่มพวก
โอ้ยนางบ่เห็นโอ้ยนางนี่ไปสู้อันนี้
พี่พุ่นเหรอ ให้อันนั้นตกลง ให้สิปัดดอก
โอ้เก็บไปหมดเลย
กินข้าวกัน
มันบ่นั่นเลยนะมัน
โนโตตะเนโตโตตะโน โตฮาเดียโต อาจุมาเน โดโตนี่โด ตั้งเดี๋ยวนะตัวห้าหนึ่ง เด็ก
เอาไปยังเกิดมา
เรียกยัง เรียกยังหมามายังเลย
เออไปหัว จะไปกระปุ่นบ่ ยังเฮ้ยละ
เอาแม่นละ วางขึ้นมา
หมากระโดนก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวมึงบ่เอ่ยไก่เรื่องขาหัก ไปน้อยนะ
แม่ว่าได้แม่บอกว่าได้ ขอโทษบ่เท่านะแม่ ขอโทษบังดูแม่บอกนะ เฮ้ยได้ขอโทษนะ ยกมือขึ้นไว้ไว้
จะเป็นมันพลาดจะขอโทษมันน้ำหยอก มันสิสนใจยังโง่เอ้ย หยอกมันวะ เออมันเหี่ยวเลย บางพวกจะแท้เออจะน้อยอันนั้นที่เขาเกี่ยวรีดนะไปเอาผ้าอ้อมมาให้น้องไว้นี่นี่มาเปลี่ยนให้น้องไว้
ไว้ไว้
น้องเหี่ยวใส่อะไรนี่ไว้ไว้มันเปียกนี่ ไอ้ไว้
<laughs>
ไปลูก เอาไป
นั่นแหละลุงเอ๋ย
เดี๋ยว
หมู หมู
ใส่น้องไปลูก ถ้าสิมีจักนับเจ้า ตัวเองเป็นคนว่าวจะได้ นอกเขาให้แล้วสิถามว่ากูจะได้กันส่งคืน ซอย ซอย ร้านค้าพันหนึ่ง เอามาอ้อม
อืมพี่น้อง อืม
ซอยพันหนึ่ง ไปแล้ว ทำหนาคูณดัง
ว้าวคือเนาะ ว้าวคือเนาะอยากได้นะมันเข้าหายไปยังส่งเขาคืนอยู่
ซอย
<laughs>
ซอยพักซอยปูนได้
สันบ่
ถ้าปูนจะเอากลับแล้วเลยจะซอยน้องลูกหลาน
ขอบใจขอบใจ
ไปใช่ ลูกหลานตัวเองเก่า
ไปพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ไปน้องกดติดตามชมคลิปแต่จะจบบอกขามโฆษณา
เอาน้ำมันเนาะ